นานมากครับที่เราไม่ได้ลงคลิปนานๆนะครับ <laughs> บ่ได้ลงคลิปใหญ่คลิปหลักคลิปยาวครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับรถไถซิ่งครับ รถไถซิ่งอยู่ไสบุนะครับช่วงนี้ อยู่กับแมคโครซิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สุจินครับสุจินบุญเต็มนี่ เสือรายแห่งนคร หนองแคนใหญ่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ Komatsu พี ซี หนึ่งสามแปด ยู เอส ครับ ตูดหมอตูดม่น ตูดอีหยังกันแล้วแต่สิเอื่นนะครับ <laughs> อ่ะมื้อนี้ขุดสาเก่าครับ อ่ะถึงดินเหนียวแล้วนะครับนะ อ่ะตักใส่เจ้าโรโบคอปครับสองหนึ่งศูนย์ คันนี้สี่สูบนะครับ สี่สูบนะมาดูว่าเขาจะตัก <laughs> กี่นาทีนะครับสุดบูมครับพี่น้อง สุดบูมเลยนะครับก็สระไม่ใหญ่ครับประมาณสักครึ่งงานได้นะครับ วันนี้ปุ้งกีสี่ฟันนะครับน่าจะอยู่ที่ศูนย์จุด ไม่น่าจะถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า ไป หรือว่า ศูนย์จุดห้า น่าจะ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะครับไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็เหมาะกับรถ กับตัวรถแล้วนะครับเวลาอยู่ใกล้ๆมันก็ เดี๋ยวดากเรื่องนะครับ ทีมงานนี้วิ่งอยู่สามคันครับ รถบริษัทสองคันแล้วก็รถร่วมหนึ่งคันนะครับ ตะกี้มีอยู่รถ หาคันครับยื่นพื้นขายออกไปคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็ ไปเฮ็ดแนวใหม่นะครับไปเฮ็ดไปเฮ็ดธุรกิจใหม่ นะครับ สำหรับน้องเขียวนะครับไปทำรถแห่แล้วนะครับ <laughs> อ่ะนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสามคันนะครับผมกับอยากมาแลนน้ำอยู่ครับแต่ว่ากับรถกับ รถผมกับไปเที่ยวคือกันนะครับ <laughs> เมกาผมไปเที่ยวแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปซื้อมาใหม่นะมันมันซื้อไม่ยากแต่ว่าการจะรักษาไว้เนี่ยมันยากกว่านะครับมันมันมันยากกว่านะครับก็ มันจะเป็นก็ต้องปล่อยมือนะครับมันมันเมื่อยครับพี่น้องผมก็เองกับผมมีเวลาเฮ็ดปานใดหรอกครับเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะ ไหนๆได้พูดถึงเรื่องธุรกิจแล้วนะครับเอ่อผมน่าจะ ขอความเห็นพี่น้องครับว่าการที่เฮาเฮ็ดธุรกิจนี่นะครับ เอ่อพี่น้องชาวรถขุดชาวรถดำคิดเห็นกันยังไงครับ ในเรื่องของ อ่าซื้อรถเก่าหรือรถใหม่นะครับโดยเฉพาะรถแมคโครหรือว่ารถดำนี่แหละทั้งสองกันแหละนะครับ เอ่อเห็นกันอย่างไรครับว่าเขาควรซื้ออ่าอย่างเช่นแมคโครนี่ เขาควรซื้อสภาพใดครับอ่าถ้าสภาพนี้ก็อยู่กลางๆนะครับซ่อมบ้างตักบ้างนะครับถือว่าไม่เก่านะครับถือว่าไม่เก่าก็ พอได้ใช้นะครับ พอได้ใช้แต่ว่ารถมันก็อายุเยอะแล้วแหละนะครับ อันนี้ไม่มีงวดนะครับแต่ว่าก็ซ่อมบ้างสายแตกน้ำมันไฮดรอลิกเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับจุกจิกแต่ว่าไม่มีงวดนะครับ กับระวางเข้าไปหาซื้อรถใหม่คือบักสั้นหวาดผมนั่นนะครับส่งงวดเดือนละสี่หมื่นแบบนี้นะครับ พี่น้องคิดว่าอันใดมันสิจบกว่ากันครับใน ในฤดูกาลที่ บ่แม่นฤดูกาล ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับ อ่ะออกตัวไปแล้วครับเจ้าโรบอคอปสองหนึ่งศูนย์ครับนี่ เห็นน้องม่วงในตำนานไหมครับ เขากลับมาแล้วครับแต่ว่าเปลี่ยนคนขับใหม่นะครับอันนี้เป็นสทรถด่วนนะครับ สทรถด่วนนะครับ ฮิโน่ อ่าสมอเงินนะครับคันนี้เป็น เจ โอ น่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าไม่มีเทอร์โบนะครับน้องม่วงในตำนานนะครับคันนี้เจ้าของมันไปขับรถตู้นะครับขับรถตู้แลนศรีสะเกษรัตนะนะครับรถนี่ก็ให้พี่ไส้มันเฮ็ดนะครับอ่ะ เบิ่งอีกจักหนึ่งเที่ยวนะครับใช้เวลาไปสามนาทีนะครับประมาณสามนาทีเนาะตักคันหนึ่งนะครับ นี่คอมล่องครับ <laughs> โอ้ยลองลงลองคือเก่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปนั่งรถคันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปนั่งรถคันนี้นะครับ ก็ ใครครับ คุณได้ครับ ลูกไส้หรือพอเอาไม่แน่ใจนะครับ นี่แหละครับเท่าที่ผม ถามไปในเบื้องต้นนะครับว่า เฮาเฮาสิเฮาสิเล่นรถแบบใดนะครับเฮาสิเล่นรถแบบใดมันจังสิ มันจังสิเหมาะนะครับ บางคนก็บอกว่า ซื้อรถใหม่ไปเลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับ ทุกวันนี้รถเก่านอกนี่ราคาอยู่ใต้ล้านนี่หลายนะครับแล้วก็ออกง่ายนะครับอ่านั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกว่าเราจะไปซื้อรถเก่ามือสองหรือว่าเก่านอกนี่มาใช้ ในสภาพที่มันยังใหม่ๆอยู่นี่ไม่ต้องซ่อมอะไรเยอะแยะมากมายนี่มันดีไหมนะครับแต่ก็มีงวดอยู่นะครับงวดก็เดือนละสองหมื่นกว่าบาทนะครับประมาณนั้นนะครับ สำหรับแมคโครเนาะนะครับกะนานาจิตตั้งครับพี่น้องส่วนตัวผมนี่ถามความเห็นผมนะผมก็ว่าแล้วแต่ผู้มักนะครับบางคนก็บอกว่าอ่าอย่างคนที่ผมรู้จักนะ คนที่เขาเล่นรถมาเขาบอกว่าซื้อรถมาซื้อรถมาบิ้วมาซ่อมเอามันจบกว่านะครับ อันนี้ระดับอาจารย์นี่ครับเขาบอกเขาบอกว่ามันจบกว่าเราไม่ต้องมีงวดมีอะไรนะครับ ซื้อมาบิววัดแสนหนึ่งนี่ก็จวดแล้วนะครับแต่ว่า ความคิดผมน่ะมันมันมันไม่เหมือนเพื่อนครับ ผมมองว่า เรา ถ้าเรามีงานนะครับเราสู้เอากับรถที่มันสภาพใหม่ๆหน่อยดีกว่านะครับใช้งานไปไม่ต้องซ่อมนะครับเติมแต่น้ำมันมีค่างวดก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สู้ไปอันนี้อันนี้ความคิดเห็นผมนะครับ ความคิดเห็นผมอาจจะสวนทางกับพี่น้องนะครับเพราะว่าอย่างครับ ถ้าถ้าเกิดรถเราใหม่นะครับโดยเฉพาะแมคโครนี่นะครับ ผมมองว่ามันมันหากินได้มันหากินได้ค่อนข้างที่จะ ที่จะตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานต้นไม้งานดินงานหินงานแข็ง แบบนี้นะครับถามว่ารถเก่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละนะครับแต่ว่า มันก็ค่อนข้างจะเลือกงานหน่อยอย่างอย่างคันนี้นะครับคันนี้นี่เท่าแกก็คือว่าถ้าเป็นงานลงไปขุดสระนี่ลงไปข้างล่างแล้วก็มีตมมีโคลนอะไรเนี่ย แกก็สิบ่ค่อยรับนะครับเพราะว่าแกช่วงช่วงล่างมันกับบ่ค่อยดีแกว่านะนะครับ อ่าอันนั้นก็เป็นเงื่อนไขนะครับอ่าถ้าเป็นงานป่างานที่มันบุกป่าฝ่าดงเนี่ยเราก็บ่ค่อยเอาคือกันนะครับ ก็เลือกงานเลือกทำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเฒ่าแก่นะครับ ก็ก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างเคสนี่ครับอย่างเฒ่าแก่สุจินนี่คือคือบอกว่าถ้ามีงานก็ทำครับ ไม่มีก็เอาไปจอดไว้นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แค่นั้นเลย เนาะนะครับ ก็จะประมาณนั่นแหละนะครับ ตักเสร็จก็จอดรอที่ครับบาทนี้ โอ้ย ออกนิ่มๆครับร้อยเจ็ดห้า เจ็ดห้าน้องมุกคนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับรถมันก็ มันก็หายหายไปเถอะละ วิ่งไกลครับ สิบสิบโลคุณบอกไปครับ พูดถึง Komatsu นะครับ บอกถึงว่า คันนี้มันก็ใส่ดีครับเพราะว่า ยี่ห้อนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไปสาธยายอะไรให้มันมากความนะครับก็ รู้ๆกันอยู่นะครับเป็นยี่ห้อตลาดเจ้าดังเจ้าใหญ่ ของญี่ปุ่นนะครับ กะบอซ่าครับบอซ่าพอได้ใส่นะครับ แต่ถามว่า ถามว่า งานเยอะๆนี่อย่างช่วงนี้เขาก็บอกว่างานงานเยอะนะครับงานเริ่มทำไม่ทันแล้วนะครับ ถามว่าเอา มันมีช่วงที่ เนี่ยผมคือบอกไทย มันมีช่วงที่งานมันหลายนะครับเฮาก็อยากได้รถใหม่คิดอยากได้รถใหม่เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันนะครับแม่นบ่นะครับ แต่บัดนี้ พองานมันหมดแล้วครับ <laughs> ให้ทำไงนะครับเอา ผมก็เริ่มเว้าไปย้อนแย้งความคิดเห็นเจ้าของนะครับว่าเอายังไงดีนะครับ ถ้าเกิดว่าส่งไว้ ก็อีกเรื่องนึงซ่อมไว้ก็อีกเรื่องนึงนะครับเอาผมบ่สามารถที่สิตัดสินใจหยังได้แต่ถามผมมีเงินให้ผมซื้อรถหยังครับผมซื้อรถสภาพใหม่ๆเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ อาจจะเป็นมือสองแหละครับ พูดไปพูดมาก็หลงมุมแล้วนะครับ ถามว่าคันนี้มันทำได้ทุกอย่างไหมมันทำได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับงานแบบไหนมากกว่านะครับ กะอารมณ์กะจิบกะจะประมาณนี้แหละครับ ทุกมื้อนี้ เป็นหยังผมคือจังว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีนะครับก็คือจังงานหลายอยู่นะครับถามว่างานเยอะไหมงานมันเยอะนะครับงานมันเยอะ พอได้ทำ แต่ว่า คนบางกลุ่มบาง บางนี่ก็บ่มีกำลังซื้อดอกครับอย่างเช่นโซนแถวบ้านผมนี่คือแบบนี้นี่ก็ ต้องคนมีเงินเหลือจริงๆนะครับที่จะได้ถมที่ถมทางนี่ วิ่งเที่ยวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆสองร้อยกว่าบาทนะครับ บัดนี้ ถามว่าถ้างานบอกว่างานเยอะแล้วมันเยอะเท่าแต่ก่อนไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับสองปีที่แล้วงาน ถ้าเป็นนี่เดือน มกรากุมภาแบบนี้นี่ โอ้เฮ็ดบ่บาดบ่ไหวครับพี่น้อง เฮ็ดบ่บาดบ่ไหวครับจริงๆนะครับวิ่งจนหูตาเหลือกกันเลยทีเดียวแต่ว่า <laughs> เงินมันไม่หูตาเหลือกกับเราเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บยากอยู่นะครับ บางเจ้าก็ยังไม่ได้ก็มีครับ บางเจ้าก็หัวหมอกับเราก็มีนะครับอ่ะ กะ นานาจิตตั้งครับพี่น้อง สภาพใดกะพิจารณาเอานะครับ สมมาพอควรนะครับ รถซ้ำนี่มันกำลังพอดีตักดินครับกำลังพอดีตักดินขายขุดสระเล็กๆน้อยๆลอกสระนู่นนี่นั่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็สิไปลุยงานใหญ่งานหลวงก็อยากคิดยากแน่นะครับ สภาพนี้ไปงานหลวงคือสิเมื่อยอยู่ครับ เพราะว่างานหลวงนี่เป็นงานรีบงานกินคิวงาน แข่งกันนะครับ บางครั้งนะครับ อันนั้นจะเป็นรถสองร้อยวาไปนะครับแต่สิไปขุดร่องสวนขุดท่อระบายน้ำก็อยากใหญ่โพดอยู่นะครับ อยู่ในเลนที่กลางๆถามว่ามันทำได้มันก็ทำได้หมดแหละนะครับ แต่ว่า มันเหมาะกับงานแบบนี้งานชาวบ้าน ไม่ต้องเอาถึงสองร้อยนะครับ ประหยัดค่าน้ำมันไปได้อีกนะครับ เอาคลิปนี้เว้าหลายครับพี่น้องน่าสิรำคาญนะครับ เอาสมมาพระควรครับ พ่อหายกินหอดกันนะครับจักมีคนกินหอดเพิ่นจักบ่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปนั่งรถดำครับบ่ฮู้สิได้นั่งคันใดนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ คนขับรถดำนำเนี่ยนะครับ เอาคลิปนี้ไปแต่เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้อั๋นรถไถซิ่งสวัสดีครับ